สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi มาเด้อมาเด้อส่งกำลังใจให้สผอบ้านเป็ดบ้านเป็ดกับกาบกับกาบ สู้ๆค่ะ ตำรวจคะหนูขอแจ้งความวันที่จุดจุดจุด <laughs> ไปเลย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  พันโทอะไรนี่เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะคะ พันโทอะไรคะ พันโทสมศักดิ์ยอดปทุมค่ะวอเอเอวอเอเอมาแล้ววอห้าที่บ้านเป็ด อุ้ยกุละอายกุละอายนะคะ คนอิจฉานะคะ เสียแรงที่แม่ส่งมาไปหลงหน้ากาก วอเอเอวอ นะคะ โอ้ยอยากให้มันย้ายหนีจากขอนแก่นนะคะ ตำรวจคะ คุณหนึ่งร้องเพลงในหูหนึ่งฟังน้องอาย่าอยู่น้องอาย่าพี่แอบมา พี่แอบมา แจ้งตำรวจค่ะหนูขอแจ้งความ วันที่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามีคนมาพักแถวนี้เหรอคะ ห้องเบอร์อะไรจ้า สนยามเห็นจะได้ มีหญิงคนหนึ่งกับชายคนหนึ่งชื่ออะไร ไม่เห็น จับตัวได้ระวังระวังวิ่งวิ่ง กอเชียร์กอเชียร์กอวิ่งกอวิ่งไปเลยตำรวจค่ะนุขอวิ่งเร็วๆหน่อยตำรวจอุ๊ยตำรวจคนนี้อ้วน <laughs> ตำรวจคนนี้อ้วนวิ่งเลยค่ะ ชาวขอนแก่นไม่ปลื้ม ใช่ yes ตอบ แบบฟอร์มไปเลย yes or no yes or no นะคะคุณตำรวจค่ะ บ้านดิฉันหล่ออยู่ข้างๆคุณตำรวจนี่เลยค่ะ ทาง เลี่ยงเมืองรู้จักทางเลี่ยง เมืองไหมทางเลี่ยงเมี่ยงไหม หมู่บ้านใหญ่ๆนะคะที่ดิฉันอยู่คุณตำรวจขา ไปละน้องอาย่าเดี๋ยวพี่มาแจ้งตำรวจแล้วพี่จะกลับไปหาอาย่าก่อนเด้อ สู้ๆค่ะ คุณหนึ่งฤทัยร้องเพลงหน่อยตำรวจค่ะหนูขอแจ้งความ